สวัสดีจ้า ตอนนี้เรามาถึงบ้านนิลุยชาแนลแล้วจ้า เอาฉันคือสิเข้าไปข้างในได้บัดนี้
ได้ย่างไปหนีมันแห้งแล้ว
คือสิเข้าไปในคฤหาสน์ในลุยได้ ปืด เปิดไฟให้แน่ สวัสดีทุกท่านนะฮะ สวัสดีไลฟ์สดนะฮะ โอ้ คือรอเก่าแท้นี่ ตายแล้ว ไปได้อยังบ่นี่ มีแต่ห้อยตีนหมาบ่แลนบ่นี่
ได้ครับ มา ให้เกียรตินะครับ ให้เกียรติเปรียบ
เปิดไฟข้างในให้แน่ป้าดกระเบื้องคือสวยแท้สวยเป็นแต่กระเบื้องตัวนี้
เสียซ่อมแล้วผม พี่บ้านครับ มีโอกาสจะได้โกนหัวอยู่
เอามันอีก4,000หนึ่งดิ
เหลือครับผมได้โกน
โอ้โห อันนี้เป็นยังไงนี่ สวัสดีจ้า เปิดอีกแน่ไฟมีขนีบ่
โอ้
โอ้กว้างเลยล่ะเนาะเป็นแต่อยู่เลยล่ะ นี่เจ้าของบ้านเปิดไฟอีก
มืออื่นนี่แหละเขาเอาสิเขาตีคิวนะ
เออหรูหราหรูหรานี่สิฉันชอบซิงค์แหมหรูหราหรูหรา
อุ้ยฉันมาข้างหลังเด้อ
นี่แหละคือต้อนระเบียงอันนี้จบแล้วจบแล้วเบิดละคุณ
เลิศเออเลิศ
อันนี้มองย่างบ่นี่
แมนมันยางได้
เธอเห็นเป็นมองวิวไปเถอะย่างถ่ายรูป
สิเฮ็ดระเบียงไว้นี่แมันว่า
อืม
นางก็สิเฮ็ดต่อแม่
อันนี้น้ำบ่นี่
น้ำนี่ล่ะ
อันนี้น้ำบ่นี่
แมนน้องสาได้นี่จบลงอีกเสียวบัวมั้ง
โอ้
เงินเบิดแล้ว
เอาบ้านอันบ้านในหอ30,000คือกดไปฐานหัว
พี่บ้านหาโกนหัวเลย
26,000
อ้วนกับเบื้องเราลายนี้ไหม
บ่ปวดข้อบ่
เราน่าจะลายนี้แหละ
บ่ปวดข้อ
บอห้องเป็นไงกันนี่
อันนี้มันแผ่นยาว
วันนี้มันแผ่นยาวแบบนี้ห้องแผ่นยาวแบบนี้ห้องใส่แผ่นแบบไง
ครัวซิงก์ก็แมทกับบ้านอยู่นะเป็นสีดำสีนี้นะอันนี้ก็เป็นแบบล้างแก้วล้างอะไรธรรมดาใช่ไหม
แม่นเกี๊ยวสักอย่างเอาแบบเป็นไม้ไงมา
มันบอกเขากับเพื่อน
เออมันจะมีแบบอันที่ว่าปิดเนี่ยมันจะเป็นไม้นะ
สวยสวยสวย
ใช่ไหมข้างในเขาจะทาสีอยู่ตัวไหนใช่ไหมไม่เสร็จ
ถ้าช่างสีจะมาเก็บอยู่
เพื่อนมา
เฮ็ดขึ้นแล้วกับกว้างเลยดิ
มาหน้าต่างยาวๆสิล่ะเพื่อนแม่
กระบาลเท่ากับกว้างสีละหนู
มาตั้งเพื่อกับว่าแบบสีบอก
แบบนี้โลด
เออสีแบบพูดกันเนาะ
ชมห้องน้ำหน่อยค่ะ
สาวมากไล่ดอกไม้
สวย
ห้องแยกกันก็บ่ไล่ห้องน้ำมันบอก
แต่กูมาอ่านของน้ำนี่ต่อ
สีงามเนาะ
ส่วนเงี้ยห้ามเงี้ยห้ามเฮือนงามพี่น้อง
ก็จะสวยอยู่ ผู้ว่าแล้วต้องสีมาสีชมพูสิไปเปลี่ยนสีหมดเลย
ฮะ
ไปเป็นสี
พยาน
ไปเป็นสีได้
โพสเอา
อยู่คืออยู่ข้างฉัน
เอาให้หมดแล้ว
มันได้รีหมด
คือว่าอันนั้นฮัลโหลฮัลโหลเลเซอร์ยังไงนะมันมีบอกได้โทรศัพท์นะ
ฉันมาของบรรยากาศใช่ไหมมันวิวสวย
เออวิวสวยของมันวิว
ไม่ทำไมห้องเธอไม่มีระเบียงวะงง
ของเราน่ะเทั้งวิวทั้งหนาทั้งวิวนี่ของเราน่ะ
นี่เปิดไฟพี่น้อง
ทั้งขาทั้งหลังแม่เลย
แม่
โอ้ยสวย
ข้างนอกแบบดีแบบนี้ผม
ยังลูกโป่งมาสิใส่ลูกโป่ง
เหลือเก็บสี รอบหนึ่งอันนี้คือเขารองพื้นไว้ เนียนมากเลยเนาะดูแบบว่ามันเนียนแบบว่าผนังเขาฉาบเนียนเขามืออาชีพไง
แค่ดีเลย
ห้องน้ำนี่ก็สวยอยู่เหมาะสมกับผู้เฒ่าอยู่ไล่ ผู้เฒ่าใส่เนาะแต่ว่ามันจะเป็นห้องน้ำร่วมเพราะว่าผู้ใดมากกับเขาเนียนบ้าง
กว้างดีด้วยล่ะ
แต่ว่าเครื่องร้อนเราไม่มีนะว่าเราใช้เครื่องอันนั้นเอา
เครื่องอะไร
เครื่องร้อนนั่น ห้องปริหอยยังสีเด้ห้องหอยอยู่แต่อันนี้
อ๋อเออ
เฮ็ดอีโยกทำเนาะ
แต่เธอเห็นเป็นกล้องเอา
เลยเหรอ
เฮ็ดคือยังอยู่เชียงรายไหมที่เขาไปเชียงใหม่นะ
อันห่อนจะเป็นสายฟ้าไป
โอ้เออเห็นกล้อง
สั่งเขาแล้ว
ดีเลยล่ะแบบ
สวัสดีจ้า คนเฮ็ดลาบเป็ดถ่าอยู่สุรินทร์
ลาบวัวปิ้งปลา
เรื่องมีเสียงไม่หลักเนี่ย
ทักทายซีนะจ้า
หัวอีกแล้ว
แม่ต้อมเกิดมาหัว เอ้ยถนัดหัวแม่ต้อมถนัดหัว
หัวแค่เนี้ย
หัวใครเนี่ย
ใครมาให้เห็นว่า
แข้งหัวรอดดิ
น้องมาได้มากมา
ไม่ได้มาจ้า
หน้ามาย่าตัวได้เอ็นเอ๊ะดูเสียมากมามาแน่ลูก
กระจกเป็นสีครีมสีคือสีส้มเหรอ กระจกถ้าเป็นสีชาติเห็นบ่สีชากันแดดบ่เลยถ้าเรียกสีชากันแดดเรียกเองบ่อันไหนเขาบ้านหลอกเหรอนี่ไหม
สีเขียวตัวนี้
หลอกอะไรเนี่ย
เขาบ้านหลอก
เป็นสีชาเนี่ย
สี
เขียวบ่แม่นบ่ เขียวได้นี่เขียวจังเลย หลอกเขียว
สีอย่างหลังมันมีสายนี่มันมีสามอันเดียว
ไปเบื้องหน้าบ้านก็เปิดไฟเห็นแล้ว เอ้ยยางบ้านแดดบ่นี่
มีบ้านเขาว่าสกินเฮดจะรอเลย
นั่นบ่
จะรอเลย
อุ้ยบิ๊กแอดสิมาสู่พยานเพียงอย่างใดเนาะสกินเฮด
ถูกต้องครับ
บิ๊กแอดหรือเปล่าสกินเฮด
คิโนรีบเด้คิโนรีบเด้
แม่นบ่
คิโนรีบ
เขาอยากกินข้าว
พี่น้องเอ้ย
ย่างไปได้บ่นี่ไปทางใดนี่
ปวดคอไหมครับผม
ฮะ
คอเป็นมีปัญหาเรื่องคอ
ก็ไม่เท่าไหร่นะ
ช่วงนี้
บ้านสวยเนาะตัวจริงสวยสิแล้วคงจะสวยน่าดู
สวยๆครับยังไม่ได้งาม
เอ้า
ยา
หลงมาได้ใส่ปะเนี่ย
คือบ่กลับบ้านเมียลูกถ่ายอยู่นั่นน่ะ
หมูไม่เห็นเวียกนี่เด้
สวัสดีจ้าเอาคือมืดแท้เอาคือมืดแท้
มืดมืด
นี่บ่ลูกของมักมีด้วยนี่
ปิ่งปลาเค็ง
ปลาเข็งใหญ่ ปลาเข็งใหญ่
ปลาเข็งใหญ่
ปลาเข็งใหญ่
รู้จักซื้ออยู่ว่าคือยายมือน่ะเด้ปลาอันนั้นปลาอันนั้น
เห็นกล้องอ่ะตื่นเต้นโมจำพอดปลาจระเข้ก็จำซื้อบ่ได้พี่น้อง มาแวะชมมาซื้อ
แล้วกัน
ไปแล้ว
แล้วเวียกเพชรของ
เอาพวกกินหน่อยย่างปลา
อันลุงเคียงมันอันลาบเป็ดไปถ่า
โอ้ลาบเป็ดชอบลาบเป็ดป่ะ
ชอบลาบเป็ด
เอาพวกนี้มากินลาบเป็ดบ้านพ่อ
เออ ถ้าทำก็จะมากิน
คือสิว่าไทย
วันนั้นใครมาทำให้กินนะวันนั้นก็เพื่อนทำให้กินไม่ใช่บอกเออพูดไทยนี่เรา คนไทย คนไทยเนาะ
อ่า
พี่น้อง
ไทยกับพูดไทยด้วย
รู้ราอยู่รู้ราอยู่
สวยมากครับ
อุ้ยสวยมากเลยนะ ไม่เคยเห็นบ้านอะไรสวยขนาดนี้เลย <laughs> เห็นป่าไหมไม่เคยเห็นบ้านไหนสวยขนาดนี้เลยพ่อเอือง
สุดยอดครับ
สุดยอดไหม
เอาบ้านสวยครับสุดยอดครับ
เออ
บ้านสวย
บ้านสวยน่ะนะจ้างมาเราไม่ฟังอะเลิกขึ้นให้ไหมนะ
ครับครับว่าสิเอา
ไพ่สีมาล่ำมันที่เท่าไหร่ที่
ว่าสิเอาไอ้รถเฮียพร้อมนี่นี่แต่ว่ามันติดโควิด
เออไอ้วาซาลี่เนาะ
อ้าวไม่พัชรีจังไงเบาเขี้ยว
เอาพยาบาลล่ำแล้วก็ว่าได้เต้นแล้ว
คอยเป็นเจ้าภาพดิคอยไม่ได้เป็นนักหมอลำดิคอยเป็นเจ้าภาพคือยังเหมือนมันเกิดพยาตอนมันกัน
เดี๋ยวแล้วล่ำแล้วก็หายรวดแล้ว
บ่ดิประมาณนั้นเดี๋ยวแต่ว่าไอ้ขึ้นบ้านใหม่ผู้ใหญ่บ้านต้องขึ้นร้องไง
อ๋อได้
สามเพลง
ลองได้อยู่
ครับผมไม่ต่ำกว่าสามเพลง
จ้า
ครับ
เจ็บกกลิ้นไหมนี่ เจ็บกกลิ้นไหมพ่อใหญ่
บัวน่ะเก็บดอก
คือจากหัวเราตกน้ำมือทะเลเนาะคือจากหัวหงายไปไง
ไว้อย่าไปบอก
เก็บเกี้ยงอยู่บักหลายมือจ้ะ
เป็นบอก
ไว้เก็บเบี้ยอยู่สามมือพุ่น
ปาดพี่น้อง
เอาผู้เฒ่าไปเฮ็ดแบบนะ
อืม
บ่แต่โอไปก็ปวดเบิดเรื่องมี
ถามเลยถามเลย
ว่าไงจ๊ะ
30,000ได้แทนบ่
เอามันอีก4,000หนึ่งดิฮอนแล้วนะเนี่ย
เรื่องแน่นอนจ้ะ
แม่นบ่
หัวแน่นอน
คอยสิให้ขายได้29,999คอยหยุดขายเลย
บ่เชื่อ
ทันที
ไปว่าเจ้า
เอาสิเด้อถ้า40,000พ่อจะโกนหัวให้
โอ้ มันจะถึงไหมล่ะพ่อ40,000
ไม่รู้ ถ้าถึงให้พ่อโกนให้
โอเค คือจะคือหลวงปู่เนาะ คุณพ่ออึ่งฮะ
ก็บอกแต่เดี๋ยวครับ
เพิ่นกับอันนี้ชิ้นละแม่เพิ่นเบาดูเหรอคันผู้ให้จะตกใจอยู่เนาะ <laughs> เอามันก็เป็นห้อยเกือบลูก เออว่าอยู่นะมาคือมีไฟป่ะ เออ
สวยสวยสวย
ดูตรงนี้ก็สวยนะอ้วน
โอ้ยเจ๊ย่าเท่าไหร่ก็ว่าอยากได้เพื่อนไหมนะบ้านนี้
พยาบาลไปเจอเงี้ยนข่อยแนว
อะไร
เจ๊เย้าว่า
โอ้ย อันยูหันกะลาบเป็ดพี่น้องเอ้ย
มาควายควายขึ้นว่าอยู่ที่เย็น
เอาจับมาแล้วเนี่ย
นี่ย่างปลาเข็ง
เดี๋ยวจะเป๊กอ่ะ
มาได้แล้ว บ่แต่ถ้า40,000เนี่ยพ่อจะโกนหัว
โอ้เว้าไทยอยู่เขาบอกก็พยาบาล
กระเป๋าไทยอยู่
บอกกับพี่น้องแฟนคลับอยู่นี่นะ
เอาถ้า40,000เนี่ยพ่อจะโกนหัวให้
ถ้าเมาแล้วเบาไทยเลยนะเนี่ย
อย่าไปน้องนั่งนะ
เอามันภาษาไทยมันสุภาพเลยเนาะ
โอ้ยบอฉันบ่นางหรอก
เอามานั่ง
ฉันบ่นางฉันนางมาเบิดมือแล้วมือนี่
กับผมมาเฮียมันกระโดดมันก็เจ้าแม่ไหม
ผมจะไปไหนเลย
ลูกเนาะ
เพื่อนก็ไปพูด
ไปกินลาบเป็ดอยู่มันเห็ดมันเห็ดเลย
กินเหล้าเชื่อแล้ว
เคียนมันกินไม่ได้ แหมข้าวซิบหลด
คืนหวัดได้รู้
จ้า
อันนี้ยัง เอาว่าเนี่ยจากอย่าง
ตอนนั้นบอกว่าอยากกินหยังบอกว่า
เออ
ทำอยู่ก็เฮ็ดเบียกเบิดมือเท่าคำ
ให้กินได้คือเขาครับบ่ได้กินแต่เบาเด้อไปกวนหมื่นได้เก็ดหน่วย
พี่ขวางกับมีเด้
บ้าหน้ากับปากบอกเนาะกินอย่างเดียวเนาะ
เพื่อนบ้านอยากลาบเด้อเอ้ยมือสิลาบไปกินเป็ด
ของบ่มีทรงอยู่
เมื่อก่อนก็ถือเบิดแม่นบ่
อย่า
พี่ลุงวางไหนมือไหนล่ะ
พี่น้องไว้เจอกันคลิปหน้าอ่ะกำหนดการมาไหนจ้าขึ้นบ้านใหม่
วันที่14มีนาค่ะ14มีนา
แล้วพี่อินเข้ามาทำวันไหนเนี่ย
อ่าฮะ
พี่อินทำวันไหน
บิวอินสิ้นเดือน โซฟากับมาสิ้นเดือน บ้านก็จะมอบสิ้นเดือน บิวอินก็สิ้นเดือนผ้าม่านก็ติดสิ้นเดือน
ติดแอร์ทั้งหมดทุกห้องใช่ไหม
แม่น
ห้องโถง
ห้องโถงใหญ่
ห้องโถงเอาเครื่องใหญ่เด้อเอาเครื่องใหญ่เด้อคืออย่างของเงื่อนทันน่ะมันยังเย็น
ห้องใหญ่นะเอาเครื่องใหญ่อยู่บ้านกำหนดการวันที่14มีนานั่น
โทรหาคนอยู่
อัน9 โมง 9 นาฬิกานั่นพิธีขึ้นบ้านใหม่ บ้านเลี้ยงพาเพนแล้วก็งานเลี้ยงยามมื้อแลง พยาบาลเต้นอาหาร
โอเคพี่น้อง เอาไว้เจอกันคลิปหน้าด้วยจ้า คลิปนี้ก็มา ฉันเจ้าภาพด้วยจ้าขอลอง
เออนี่เจ้าภาพอีกแล้วอย่ามาเจ้าภาพให้เป็นเจ้าภาพเต็มตัวนะ
พี่ดีข้างหน้าหนองมานอนน
เอาเงินมีสีสันเด้
ำเพิ่นบ่เหงานั่น
แม่น
เพิ่นก็สิดีค่ะ
ตื่นมากกับมากกับมาถูเฮียน คำมากกับไปหาซื้อตัวซื้อเตียงเขา
มาสวด
มายามบ่ดูเดี๋ยวบ่เห็นหน้าคือนอนได้
เอาเจอกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า
เดี๋ยวๆนะ